ไม่ยึดติดกับแสงสี เปิดหกดาราทิ้งมาดพระเอกสู่ชีวิตเรียบง่ายหนีเมืองกรุงไปมีความสุขอยู่บ้านเกิด ห่างหายจากวงการบันเทิง เลือกทำอาชีพที่ชอบ สลัดภาพนักแสดงลุคคุณชายในละครเป็นชาวสวนเต็มตัว แต่ยังหล่อเท่เหมือนเดิมครับ อันดับที่ หก วีวีรภาพ สุภาพไพบูลย์ไม่ยึดติดชื่อเสียงในวงการ ยี่สิบ ปีเปลี่ยนลุคจากพระเอกขวัญใจแม่ยกวิกหมอชิต สู่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว รูปร่างหน้าตาและฝีมือการแสดงในอดีต แทบไม่เป็นสองรองใครครับ เริ่มถอยจากงานในเบื้องหน้าสู่งานเบื้องหลัง เป็นผู้กำกับเต็มตัว ชีวิตล่าสุด ยืนลูกก๋วยเตี๋ยวชิวๆ เปิดกิจการห้าเฮียบะหมี่ดำถ่านไม้ ขายดิบขายดีจนลูกค้าแซวพ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยครับ อันดับที่ ห้า วินธาวิน น้องชายของนาวินต้า ห่างหายจากวงการบันเทิงไปทำตามความฝัน หลังแจ้งเกิดจากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาว จนขึ้นแท่นเป็นพระเอกดังของช่อง ฝากผลงานไว้หลายเรื่อง ล่าสุดชีวิตปัจจุบัน ผันตัวเป็นพนักงานด้านวิศวกรรม ที่โรงงานเกลือในจังหวัดโคราชครับ เวลาว่างก็จะไปเป็นครูสอนดำน้ำ เจ้าตัวบอกเป็นอาชีพที่ชื่นชอบ ที่สำคัญมีความสุขมากครับ อันดับที่ สี่ เพชร ฐกฤต พระเอกคิ้วเข้มผู้รับบทอาชัยในละครดังเรื่องกรงกรรม เป็นถึงลูกรักของช่อง แต่กลับชอบใช้ชีวิตสมถะ จับมือกับน้องไมค์แฟนสาว สร้างอาณาจักรปลูกพืชพันธุ์เกษตรหลายชนิด หายหน้าจากงานละคร สวมบทเป็นชาวสวนเต็มตัว ที่จังหวัดชัยนาท ตั้งชื่อฟาร์มว่า The f o l i m e l เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจซื้อที่ดินเปล่ามาเพาะปลูกโดยเฉพาะ พอมีผลผลิตออกมาขายได้กินได้และภูมิใจมากครับ อันดับที่ สาม อู ภานุ สุวรรณโน เปลี่ยนสถานะจากพระเอกละครหลังข่าว สู่ชาวสวนที่บ้านเกิด แม้อดีตจะประกบซุปตาแถวหน้ามาแล้วนับไม่ถ้วน ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าตัวนั้นเสียดายชีวิตในวงการบันเทิงเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะการได้อยู่กับธรรมชาติบนที่ดินกว้างใหญ่ มีพืชผลผลิตกินได้ขายได้ตลอดทั้งปี เพียงเท่านี้ก็มีความสุขมากแล้วครับ อันดับที่ สอง สเตฟาน ฐสิษฐ์ พระเอกดังยุค เก้าสิบ ที่เล่นละครมันนับไม่ถ้วนครับ หายหน้าไปจากวงการนานถึง สิบ ปี จากมาพระเอกลูกครึ่ง สู่ผู้ชายธรรมดาแต่งตัวชิวๆ เป็นยูทูบเบอร์ ทำช่องเป็นของตัวเอง บอกที่ไม่รับงานแสดงอีก เพราะว่าอยากมีชีวิตที่อิสระ อิ่มตัวจากการใช้ชีวิตแบบเมื่อก่อน กินนอนถ่ายละคร มีชื่อเสียง แต่กลับไม่มีความสุข ขอเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ล่าสุดเตรียมตัวเป็นเจ้าสัวเปิดธุรกิจโรงแรมครับ อันดับที่หนึ่ง น้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุล หัวใจติดดิน ทิ้งชีวิตหรูในเมืองกรุง มุ่งหน้าสู่การทำฟาร์มไก่ชนที่บ้านเกิด หลังทุ่มเทงานในวงการบันเทิงจนอิ่มตัว ก็พาครอบครัวลงหลักปักฐาน สร้างบ้านกลางสวนที่จังหวัดนครนายก รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ สอนลูกๆประหยัด ใช้เงินแค่วันละ สามร้อย แม้จะผลิตควายขายได้ตัวละ สอง ล้าน เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง ก็ไม่ฟุ้งเฟ้อครับ ขอมีความสุขกับไลฟ์สไตล์บ้านๆครับ